I'm glad you got the flowers while they're still there.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เห็นดอกไม้ไหมคะ พี่ไม่พี่ไม่ได้แกะ มันเขายังมีอ่ะ ปุ๋ยอยู่ข้างในนี้ ตอนวันเกิดคุณย่าเนาะทุกคนก็เอาดอกไม้มาให้มากมาย เยอะแยะเลย แล้วทีนี้มันก็ผ่านไปอ่ะ ตั้งแต่วันที่สอง <laughs> วันที่ยี่สิบเก้าเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันนี้ก็สิบเก้าสามสิบ Today what day six
Five.
Five อาทิตย์หนึ่งพอดี <laughs> แล้วก็มันก็ยุ่งเนาะทุกคนก็เลยอ่ะ อันนี้คือพลาสติกนะคะ ก็ทำออกมาได้สวยมากค่ะ เขาอ่ะเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิดของคุณย่า มองเพลินๆ ตอนแรกพี่นึกว่านี่แจกันนะนี่ดอกไม้จริงๆ ตอนที่เขาเอามาให้เนาะ ก็ทุกอย่างก็เหี่ยวแล้วแหละ แต่พี่ก็ <laughs> ดาราพี่ พี่ก็ยังไม่ได้เก็บเนาะ บ้านก็จะเงียบนิดนึง เพราะว่าหลังจากแมวตายเนาะเราก็จะไม่ได้ยินเสียงเขาร้องอีกเลย เขาก็หมดทุกข์หมดโศก เขาก็ ไม่ทรมานอีกแล้ว แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือหญ้าเริ่มจะอ่อนลงทุกวัน แต่อันนี้ที่พี่จะมาทำวันนี้คือนี่ค่ะ เมื่อวันที่งานปาร์ตี้วันเกิดของคุณย่าเนาะเพื่อนเพื่อนเขาซื้อมะม่วงมาลังหนึ่งลังนี้สิบแปดเหรียญนะคะ ทุกคน เกือบเจ็ดร้อยบาทนะคะหก หกร้อยกว่าบาทนะคะ หอมมากค่ะ ดูเพลินๆเหมือนหวาน ก็ปกติแล้วเวลาเราซื้อกินมันจะอร่อยหวานนะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามะม่วงพวกนี้ เขาเอามาจากไหน แล้วตอนนี้อ่ะความที่ ป้านันเนาะป้าที่มาปลูก ปลูกละกอให้พี่นั่นแหละ เขาชอบกิน แล้วทีนี้เพื่อนพี่อ่าอีกคนหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าจะซื้อกล่องเนี้ย ให้ป้านันเอากลับไปที่นิวแฮมเชียร์เป็นของฝาก นะคะ พอเขาซื้อมาเสร็จแล้วนะอ่า เขาไม่ได้ทุกคนไม่ได้เอากระเป๋าอ่าโหลดใต้เครื่องมา มันมีแค่กระเป๋าสะพายเสื้อผ้ามาชุดสองชุด แล้วก็เลยเอาไปไม่ได้ มันเอาไปไม่หมดนะคะ ก็เลยห่อให้ปานันไปสามลูก แล้วก็อีกสองลูกพี่ก็เลยปอกชิมดู เปรี้ยว เปรี้ยวแบบไม่มีรสชาตินะคะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ รสชาติพอพี่ปอกออกไปแล้วเม็ดเขายังแก่ไม่จัดนะคะ เสียดายมากเลย ตอนแรกว่าจะทิ้ง ก็เลยอ่ะมาคิดได้ว่าเออลองปอกดูเนาะ เผื่อเราจะกวน ถ้าไม่กวนก็ถ้าขี้เกียจก็เอาแช่แข็งไว้แล้วก็มาทำน้ำปั่น เนี่ยค่ะทุกคนจนมันเน่าหมดแล้วเนาะเพราะว่างานพี่เยอะพี่ไม่มีเวลามา จัดการ ทำอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาปอก เดี๋ยวเรามาปอกมะม่วงกันค่ะ แล้วว่าเราไปดูว่าพี่จะเก็บไปทำอะไรได้มั่งเนาะก็ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมานั่งปอกมะม่วง แต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าว่าอ่าจะกินได้ไหม เพราะมันเปรี้ยวมากมะม่วงอะไรจะมาเปรี้ยวจังเลยอะ สามีพี่เขาอ่ะ วันนี้วันเสาร์เนาะใช้อันนี้ปอกมันจะปอกได้ไหม วันนี้วันเสาร์สามีพี่เขาก็ หอมอ่ะหอมมากเลยอ่ะแต่ว่า ว่าตอนที่เขาเอามาให้มันเปรี้ยวอ่ะ จะทำข้าวเหนียวมะม่วงก็ทำไม่ได้เปรี้ยวแล้วก็มันเปรี้ยวจืดอ่ะมันไม่ใช่เปรี้ยวเข้มข้นรสชาติดีอ่ะเห็นไหมตรงปลายมันอ่ะ จะมองเห็นเลยว่า มะม่วงอ่ะยังเขาเก็บมะม่วงอ่อนมา ที่เขาซื้อมาน่ะเขาซื้อมาจากร้าน คนเวียดนามค่ะ สงสัยเขา เขาคิดว่าถ้าเก็บมาขายก่อนหน้าคนอื่นเขาก็จะได้ราคาดีหรือเปล่าเขาก็เลยเก็บ มะม่วงอ่อนมาเนาะ ทุกคนคิดเหมือนพี่ไหมอะ เนี่ย เขาก็เลยเก็บมะม่วงอ่อนมา วันก่อนนู้นพี่ก็อ่า เมื่อวานนี้พี่ก็ไปนั่งกินแตงโมเนาะ อยู่หน้าบ้าน ซื้อแตงโมมาตั้งก่อนวันเกิดคุณย่าอีกนั่นแหละ ซื้อมาเสร็จแล้วพี่ก็อ่ะ ไม่มีเวลาเนาะคนเอาของมาให้เยอะมากแล้วเราก็อยู่ครอบครัวเล็กกินไม่ทัน เมื่อวานนี้พี่เพิ่งจะปอกแตงโมก็เกือบได้เสีย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็กินได้ก็ถือว่าไม่เสียแต่ก็ ซื้อแตงโมมาก็มันก็ถ้าลูกใหญ่เราก็กินไม่ทันหรอกเพราะแตงโมที่นี่ลูกเขาใหญ่มากใหญ่จริงๆลูกหนึ่งก็กินเป็นอาทิตย์นะ แต่ทีนี้พอมาผ่าแล้วก็ กินไม่ทัน ผลสุดท้ายพี่ก็ต้องเอาไปใส่คอมโพสต์เหมือนเดิมเพราะมันกินไม่ทันแต่ก็นานๆทีเราก็นึกอยากกินเนาะ ก็เนี่ยตรงตูดมันเนี่ยแหละค่ะทุกคนที่มันมีปัญหา ที่ ปอกออกมาไม่ค่อยได้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ร้อนมากช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะคะ ทุกคนที่ ที่อยู่ที่เมืองไทยก็ช่วงสงกรานต์ก็เล่นน้ำเล่นท่า ก็ระวังนะคะทุกคนค่ะอย่าอย่าใช้น้ำแข็ง เฟี้ยงเฟี้ยงกันค่ะ เวลาใส่เอาน้ำแข็งใส่ถุงแล้วเฟี้ยงกันมันอันตรายนะคะ ก็ ขับขี่ปลอดภัยเนาะไปไหนมาไหน คนเล่นน้ำบางทีคนขับรถเนาะอย่างมอไซค์อย่างเงี้ย เวลาเห็นเขาสาดน้ำน่ะเขาบางทีเขาแกล้งสาดเขาไม่ได้สาดจริงๆอ่ะแต่เราก็แบบเบี่ยงตัวหลบอ่ะ พลาดอันตรายล้มได้นะคะ ก็ เล่นกันอย่างมีความสุขเล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นประเพณีของคนไทยเรานี่แหละเนาะแต่ว่า บางทีมันก็ คนเล่นก็ไม่ได้เล่นตามประเพณีสักเท่าไหร่เล่นเอาความมันความสนุก อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็กินน้ำเยอะๆกันนะคะ วันนี้ปอกง่าย หอมมากเลย ช่วงนี้ก็จะสังเกตดูคลิปพี่ก็จะลง ไม่ค่อยเยอะ เพราะเวลา เวลามัน หลายอย่าง วันนี้ก็ครัวพี่น้ำก็รั่วออกมา ก็กว่าจะได้มานั่งทำคลิปก็เช็ดน้ำในครัว ปิดวาล์วน้ำ สามีก็ไปไปร้านค้าไปโลไปซื้อ ไปซื้อหญ้า เพราะหญ้าหน้าบ้านอ่ะ มัน มันตายมันไม่ขึ้น แล้วเขาก็จะไปซื้อ ท่อใหม่มาต่อในห้องน้ำนะคะ อันไหนที่เขาทำได้เขาก็ทำไป อันไหนที่พี่ทำได้พี่ก็ทำ ก็แบ่งปันหน้าที่กัน <coughs> ช่วยๆกันเนาะทุกคนค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปอะไรที่มันนั่นมากมายก็ใช้ชีวิตทำคลิป ใช้ชีวิตปกตินี่แหละค่ะนี่แหละที่มันมีปัญหาคือตรงตูดมันเนี่ยทุกคนเห็นตูดมันไหมเนี่ย ก็คือมะม่วงอ่อนไง มันยังดิบอยู่เลย นะคะมะม่วงอ่อน เดี๋ยวพอพี่ปอกอันนี้เสร็จแล้วก็ จะเอาแช่ตู้ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วก็จะมาจัดการพวกดอกไม้พวกนี้ เพราะว่าเราอะ เราอะถึงเวลาต้องทิ้งขยะแล้ว แต่พี่ก็จะมาบีบบีบบีบออกนี่แหละ นี่ค่ะ ปอกเสร็จแล้ว ดูสีสวยเนาะ ดูสีสวยมากเลย แต่ว่าผลสุดท้ายก็มันไม่อร่อย เดี๋ยวลองแกะลองปอกไว้เดี๋ยวเผื่อ ว่า อ่ามันจะทำอย่างอื่นได้ หรือเอามาปั่นเป็นสมูทตี้หรือทำอย่างอื่นเนาะทุกคนค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ <laughs> นี่เสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ดอกไม้พวกนี้มันเป็นดอกไม้วันเกิดของคุณย่าเนาะก็มันก็หมดอายุของมันแล้ว อายุขัยของมันหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะเด็ดเอาแต่ดอกเขาเพื่อจะเอาไปใส่ ปุ๋ยหมักใส่คอมโพสต์พี่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พี่ปาไปแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทำงานต่อให้เสร็จค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมทุกคนที่ติดตามพี่มาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ